วทรงผมใหม่นะคะจาก map TWICE ที่เขาเคยแจกทรงผมแกะสีทอง มีทรงผมใหม่สีชมพู ombre ด้วยแหละทุกคน บอกเลยนะคะว่าเป็นของฟรีด้วย นี่เลยพี่แป้งก็จะใส่ให้น้องๆดูว่าทรงผมสีผมเนี่ยมันน่ารักมากๆ น่าจะถูกใจน้องๆผู้หญิงเลยเลยค่ะ มีกิ๊บปักที่เป็นคำว่า TWICE เหมือนเดิมเลย ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะพี่แป้งเคยสอนนะคะ จากแบบนี้ไปแล้วที่มีทรงผมแก่นะคะ แบบนี้นะคะ สีทองเฮ้ยมันน่ารัก อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันซึ่งตัวพี่แป้งนะคะ เข้าไปใน map ซึ่งพี่แป้งนะคะ เข้าไปดูในตัวคนสร้างนะคะ มีน้อง เอฟ ซี มาบอกพี่แป้งไง พี่แป้งก็รีบเข้ามาดูเลยว่าเฮ้ยเขามีทรงผมที่เขาเข้ามาใหม่นะคะน้องๆ แล้วเขาก็บอกด้วยนะคะว่ามันเป็นทรงผมฟรีอันใหม่นะคะ ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นั่นเอง ว้าวน้องๆคนไหนที่อยากได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องพี่แป้งและกดกระดิ่งด้วยนะคะ วิธีการทำพี่แป้งว่าก็น่าจะไม่ยากมันน่าจะเหมือนเดิมแหละหากอยากได้ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อมันจำกัดเวลาจะได้มารับทันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บอกเลยวันนี้ลงคลิปของฟรีไปแล้ว อย่าลืมไปดูกันเด้อ บาย